สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผม Jast Sreepomsa จาก CBR Party Channel นะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับผมจะมา พามาดูนะครับวิธีการแก้ไขอาการของเกียร์แข็งเกียร์ค้างนะครับ แข็งก็คือไม่ใช่แข็งนะครับค้างนะครับค้างคือกดลงไปแล้วมันไม่เด้งขึ้นมานะครับเราต้องใช้เท้างัดขึ้นนะฮะ หรือว่าเรางัดขึ้นนะครับแล้วมันก็ค้างอยู่นะครับเราต้องได้เอาเท้าเหยียบลงนะครับนะเกียร์ค้างในลักษณะนี้นะครับนะอันดับแรกผมก็ ตกใจนะครับก็คิดว่าน้ำเข้าเครื่องเพราะว่าผมเอาไปลุยมานะครับนี่ก็คือสี น้ำมันเครื่องปกตินะครับอันนั้นก็สีน้ำเข้านะครับผมได้ทำการทดลองในวิดีโอก่อนหน้านี้แล้วแหละนะครับผสมกับน้ำนะครับถ้าเป็นสีอย่างนี้นะครับเป็นสีอย่างนี้ก็คือน้ำเข้าในระบบเครื่องนะครับแต่ถ้าเป็นสีแบบนี้นะครับก็คือปกตินะครับให้ส่องเข้าไปตรงนี้นะฮะ ส่องเข้าไปตรงนี้ นะครับ ถ้ามันปกติแล้วเราจะต้องมาตรวจเช็คตรงไหนนะครับก็คือตรงระบบข้อพับข้อต่อข้อดึงทั้งหลายนะฮะอย่างพวกตัวนี้นะครับคันส่งคัน ไม่เอ่ยนี่ข้างในนะฮะตรงนี้ ครับตรงนี้นะครับแต่หลักๆเลยมันจะมีปัญหาตรงนี้นะครับปัญหาตรงนี้นะครับก็คือค้างอย่างนี้นะฮะค้างแล้วเราต้องใช้เท้าเหยียบลงนะครับมันถึงจะลงแต่เนี้ยผมแก้ไขเบื้องต้นแล้วผมใช้สเปรย์อเนกประสงค์ใช้โซแนกฉีดครับก็แก้ไขได้ในระดับหนึ่งแล้วล่ะ นะครับนะผมเอามาลุยน้ำมานะฮะ มาทีนี้ก็ใช้ตัวนี้นะครับครีมจริงๆมันต้องเป็นครีมถางนะครับนะครีมถางตรงนี้นะครับ แต่ของผมไม่มีผมมีแต่ครีมหุบก็ใช้แทนกันได้นะฮะ แทนกันได้ มันก็อาจจะลำบากนิดนึง ออกมาแล้ว ทีนี้ก็ดันนะครับ ออกไป นี่ ก็ให้ทำความสะอาดจุดนี้ นะครับทำความสะอาดก็คือจะล้างก่อนนะฮะล้างใช้เบนซินล้างก็ได้นะครับใช้โซแนกฉีดล้างก่อนก็ได้ครับในข้างในนี่ฮะ เพราะว่าผมมาไปลุยน้ำมานะครับ ไปลุยน้ำมาอย่างโซ่เนี่ยฮะเห็นไหม ฟังเสียงเลยเพิ่งหล่อลื่นไปนะฮะไปโดนน้ำมาก็ไปเลย ครับ ล้างด้วยโซแนกก่อนก็ได้นะครับ โซแนกเนี่ย ก็คือตัวนี้นะครับ เป็นตัวชะล้างนะครับนะ ท่านผู้ชมอาจจะคิดว่ามันเป็นตัวหล่อลื่นจริงๆไม่ใช่นะครับแต่ว่าเราฉีดไปทำไมมันลื่นขึ้นนะครับเพราะว่ามันล้างเอาคราบสกปรกออกไง นะครับล้างเอาคราบสกปรกออกมันก็เลยจะทำให้ลื่นขึ้น นะครับนะ ก็สามารถใช้ล้างได้นะครับเล็กๆน้อยๆล้างดู ทีนี้ก็ทาจระบีนะครับจะบีหล่อลื่นนะฮะ ทาไปเลย ก็ ช่วงนี้น้ำท่วมนะครับผมก็เอาไปลุยน้ำนะครับ ก็ตกใจเหมือนกันนะฮะตอนแรกก็คิดว่าน้ำไปแล้วนะครับเพราะว่า ระบบส่งกำลังเราเนี่ยมัน ต้องอาศัยน้ำมันเครื่องในการหล่อลื่นนะครับถ้าน้ำมันเครื่องมันผิดพลาดมีปัญหามาเนี่ย มันจะก่อให้มันจะอาการมันจะออกที่ระบบเกียร์ก่อนนะครับเกียร์แข็งเกียร์ อะไรอะ เกียร์ค้างประมาณนี้นะครับนะ อ่ะโอเคนะครับประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้ เรียบร้อย ทีนี้ก็เสียบมันเข้าไปที่เดิม นะครับ เช็ดด้วย เห็นไหมดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย ครับก็ประกอบเข้าไปเหมือนเดิมฮะ แล้วก็ใช้ตัวนี้เนาะ ก็ใช้ แหวนใช้ครีม ตัวนี้จะเป็นครีมหุบนะครับจริงๆตัวนี้มันเป็นของครีมต้องใช้ครีมทางนะฮะแต่ว่า ก็ผมไม่มีนะครับประยุกต์เอา ครับ โอเค นะครับทีนี้ก็ปกติแล้ว นะครับ นะเข้าเกียร์ยากเข้าเกียร์อะไรก็ให้ลองเช็คตรงนี้ด้วยนะครับนะเช็คตรงนี้ส่วนข้างในนะครับข้างในก็ ข้างในตัวนี้นะครับข้างในลูกยางเนี่ยมันจะเป็น ตะขอเกี่ยว นะครับนะถ้าใครนะครับทำโซ่หย่อนบ่อยๆนะครับมันก็จะขาดแบบผมเนี่ยฮะบางทีก็ขาดนี่นะเห็นไหม ตัวนี้ไม่มีอะไรครับไม่ต้องหล่อลื่นอะไรมากนะครับแค่ ทำความสะอาดในการ ฉีดโซแม็กก็ได้นะครับเห็นไหม เอาพวกมันจะมีฝุ่น ดิน นะครับเข้าไปติดนะครับ ถ้าเราเอาจระบีอะไรไปหล่อลื่นนะครับถ้ายางนี่มันขาดเนี่ยมันก็จะเข้าไปข้างในได้ ของผมมันยังไม่ได้เปลี่ยนเลยฮะผมก็ใช้ไปซะก่อนนะใช้ไปซะก่อนมาเป็นหมื่นกิโลแล้วแหละนะครับนะก็แก้ไขประมาณนี้นะครับตรงนี้ด้วยนะฮะ ตรงนี้ด้วย เห็นไหมเอ่ย ฉีกไปเลย ตัวนี้ไม่ค่อยมีปัญหาครับยางหุ้มด้านหน้านะฮะแต่ด้านหลังเนี่ยมันจะ มีปัญหาบ่อยนะครับเพราะว่าโซ่เวลาโซ่มันหย่อนเนี่ยมันจะไปขูด เห็นไหม อ่ะก็ประมาณนี้นะครับวิธีการแก้ไขนะครับแก้ไขในระบบเกียร์นะครับงัดขึ้นค้างงัดเหยียบลงค้างนะครับก็ลองดูในจุดที่ผมไล่มานะครับนะ อ่ะสำหรับวิดีโอนี้ก็คงมีให้ดูกันแค่นี้นะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์แล้วก็มีสาระไม่มากก็น้อยนะครับสุดท้ายก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับด้วยการกดแชร์กดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ